ศักดิ์ชัยคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะ Suzuki Swift Eco Car หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า รถมือเดียวออกป้ายแดง ไมล์เก้าหมื่นกิโลเช็คศูนย์ทุกระยะ ของแต่งรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ ใครหารถอีโคคาร์อยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ตามมาดูภายในกันเลยค่ะ เบาะสีดำ สะอาดน่าใช้มากๆเลยค่ะ คู่มือกุญแจครบ ถุงลมนิรภัย หก ใบ เบรก เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction cruise control ปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless ห้องเครื่องเดิมๆ บางๆ น็อตไม่เคยขยับ รถบ้านแท้ๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ รถสวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ สนใจสอบถามได้ที่ศักดิ์ชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ